สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะกับนิยายเรื่องใหม่ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนิยายพาฝันด้วยนะคะ อ้อ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่งเพื่อเวลามีคลิปใหม่ๆขึ้นมาจะได้ไม่พลาดกันค่ะ สำหรับนิยายเรื่องใหม่นี้นะคะ ก็คือเรื่องแผนร้ายแผนรัก เดี๋ยวไปฟังตอนที่1กันเลยค่ะ ตายแล้วยายน้ำ เสียงครางแผ่วๆของพี่สาวทำให้น้ำปล่อยโฮออกมาในที่สุด ขณะที่คนครางนั่งมองคนร้องไห้น้ำตาเป็นเผาเต่านั้นอย่างทำอะไรไม่ถูก แล้วทำไมปล่อยตัวกันอย่างนี้เนี่ย โอ้ยจะบ้า มนทิตายกมือกุมขมับ จ้องมองน้องสาวคนเดียวอย่างหัวเสีย ก่อนจะหันมายังตัวต้นเหตุซึ่งนั่งเงียบกริบพูดไม่ออกอยู่ข้างๆ กรก็เหมือนกันทำไมทำลายความไว้วางใจของพี่ได้ลงหึ หล่อนแวะใส่หนุ่มน้อยซึ่งอายุแก่กว่าน้องสาวเธอ3 ปี กรเป็นนักศึกษาปีสุดท้าย ขณะน้ำอยู่แค่ปีหนึ่ง กรหรือชลากร กิจวรเวชซึ่งเป็นชื่อและนามสกุลเต็มของเขา ขณะที่ชายหนุ่มก็นั่งหน้าเครียดเช่นกัน ปัญหาที่เกิดขึ้นมันสายเกินแก้ น้ำท้องแล้ว3 เดือน ขณะที่ก่อนจะจบและต้องบินไปต่อนอกตามคำบัญชาของพี่ชาย บัญชาที่ปฏิเสธไม่ได้เสียด้วย กรรักน้ำทิ้งหล่อนไปไม่ได้ และพร้อมที่จะรับผิดชอบ แต่ชนาทิพย์กิจวรเวชไม่สน เขาสั่งอย่างเดียวว่า เลิกติดต่อกับผู้หญิงคนนั้นนะ ทั้งคู่จึงต้องวิ่งแจ้นมาหาพี่สาว มนทิตาเดชเดชา แล้วนี่พ่อเศรษฐีใหญ่เขาว่ายังไงมิเต้นผางหรือนั่น มนทิตาแกวะไปถึงนักธุรกิจใหญ่เนื้อหอมที่เป็นข่าวในหนังสือพิมพ์แทบไม่เว้นแต่ละวันคนนั้น ทั้งๆที่ไม่เคยเห็นหน้า คำถามนี้เล่นเอากรส่ายศีรษะ ป่านนี้พี่ชายคงควานหาตัวเขาให้ควัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาการของน้ำที่ฟ้องให้คนทั่วทั้งหอพักรู้กันหมด มนทิตาเดินไปหยุดนิ่งอยู่นอกระเบียงบ้านสวนขนาดใหญ่ของหล่อน ไปพักกันก่อนเถอะ พี่ขอคิดอะไรสักพัก ห้องใหญ่ของคุณแม่นั่นแหละน้ำ หล่อนกล่าวเป็นเชิงอนุญาตให้เด็กทั้งสองอยู่ร่วมกันในห้องใหญ่ของมารดาที่ยังรักษาไว้อย่างดี มนทิตาและน้องสาวเพิ่งสูญเสียมารดาไปเมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง เป็นผลให้มนทิตาต้องออกมาเป็นสาวชาวสวนโดยอัตโนมัติเพื่อส่งเสียและเลี้ยงดูตัวเองและน้องสาว หล่อนจะทำยังไงดีกับชีวิตเด็กทั้งคู่ที่ร่วมมือกันชิงสุกก่อนหามนั่น เด็กทั้งสองพากันไปพักตามบ้านเพื่อนหลายวันก่อนจะตัดสินใจมาที่นี่ แม้มนทิตาจะใจชื้นขึ้นที่น้องสาวตัดสินใจกลับมาหาแทนการหนีไปตายกันดาบหน้าแบบไม่มีอนาคต แต่ความหนักใจเมื่อรู้ความจริงที่คลี่คลายไม่ได้ก็ยังคงอยู่ ตัวน้ำน่ะไม่มีปัญหาในเมื่อพลาดแล้วก็ต้องรอจนกว่าจะคลอด ปัญหาใหญ่มันอยู่ที่ตัวกรและพี่ชายผู้มีอิทธิพลของเขา นายคนนั้นต้องมาเอาตัวน้องชายของเขาไปแน่ กรกำลังจะมีอนาคตสดใส ใครจะปล่อยให้มาจมอยู่กับผู้หญิงไม่มีความรู้มากมายอย่างน้ำ เขาต้องมาพรากเอากรไปจากน้องสาวของหล่อนแน่ นี่แหละเป็นสิ่งที่มนทิตาทนไม่ได้ หล่อนทนเห็นน้องตกนรกทั้งเป็นไม่ได้ ถ้ากรแข็งและเป็นตัวของตัวเองมากกว่านี้ มนทิตาอาจจะอุ่นใจ แต่นี่หล่อนไม่ค่อยแน่ใจในตัวน้องเขยเสียเลย มีอยู่อย่างเดียวที่พอจะอุ่นใจได้ก็คือ เด็กทั้งสองคนนั้นแอบไปจดทะเบียนกันมาเรียบร้อยแล้ว หลานของหล่อนที่จะออกมาลืมตาดูโลกจะไม่มีปัญหา ขณะที่มนทิตายืนปลงไม่ตกอยู่ที่ระเบียงนั้น รถเก๋งคันหรูก็แล่นมาเข้าทางประตูรั้วใหญ่ด้านหน้า ลางสังหรณ์บอกหล่อนว่าสิ่งที่กำลังกลัวนั้นมาถึงแล้ว เรียกได้ว่าไล่หลังเด็กทั้งสองคนมาเลยทีเดียว ประตูด้านหลังของรถคันนั้นเปิดออกแทบพร้อมกัน บุรุษในชุดสูทสองคนโดดลงมา คนแรกเตี้ยกว่าศีรษะเถิกเล็กน้อย แต่คนหลังนั่นสิ มนทิตาขยับตัวหรี่ตาเขม่นมอง ถึงแม้หล่อนจะเคยเห็นเขาเพียงในรูป แต่ก็คิดว่าจะไม่ผิด ชนะเทพ กิจวรเวช บุกถึงไร่ของหล่อนจริงๆ ยินดีต้อนรับค่ะ คุณสุภาพบุรุษ ชนะเทพหยุดยืนตรงหน้ารถ เมื่อเห็นร่างบางในชุดกางเกงยีนและเสื้อยืดเก็บชายทะมัดทะแมงวิ่งลงมาดักยืนที่ตีนบันไดบ้าน ตาของหล่อนกวาดผ่านคนของเขาจ้องมองมาที่เขา มีธุระอะไรหรือคะ ดวงตาสีเข้มนั้นกวาดมองหล่อนชนิดตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าอย่างหมั่นไส้แกมหยัน เล่นเอาคนที่ถูกมองหน้าร้อนวาบด้วยความโกรธ ผมชื่อชนะเทพ กิจวรเวช เขาถอนใจนิดนึงก่อนจะเอ่ยชื่อตัวเองออกมาหนักๆ เหมือนไม่อยากจะพูดอะไรให้เสียเวลา ขณะที่ดวงตากวาดไปโดยรอบ สำรวจตรวจตราอย่างรวดเร็ว ผมมาตามหาน้องชายผม อ้อ หล่อนรับเสียงยานคาง พลางพยักหน้าและยังคงมองหน้าคมๆของผู้มาเยือนนั้น ผมคิดว่าเขาอยู่ที่นี่ใช่ไหม เขาถามพร้อมกับจ้องหล่อนเขม็ง มนทิตาทำท่าเหมือนจะหัวเราะเยาะคนตรงหน้า แต่ไม่ ทำไมคุณคิดว่าน้องชายของคุณจะต้องมาที่นี่ หล่อนถามท่าทางบอกอาการรวนอย่างไม่ปิดบัง อย่ามาทำโง่หน่อยเลยคุณ บอกให้เขาออกมาดีกว่า ผมไม่ต้องการให้เขาเอาอนาคตมาจมอยู่กับผู้หญิงโง่ๆ คำปรามาสนั้นทำให้กริยาสงบเฉยของหล่อนแปรเปลี่ยนไปทันที ดวงตายวนๆของมนทิตาส่งประกายกล้าราวกับดวงไฟที่จะเผาเขาให้เป็นจุณไปตรงนั้น ระวังปากหน่อยนะคุณ ในนี้มันบ้านฉัน อย่าให้ฉันไล่คุณออกไปเหมือนหมาทั้งๆที่มายังกับพญาเลยนะ หล่อนด่าตอบอย่างกราดเกรี้ยว ทั้งดวงตาและน้ำเสียง ตาคมวาวของชนาเทพลุกวาบขึ้นมาเช่นเดียวกัน ร่างสูงเปรียวไหล่กว้างขยับเข้ามาเผชิญหน้ากับหล่อนใกล้กว่าเดิม ไอ้ที่คุณคิดจะให้น้องสาวมัดน้องชายผมด้วยวิธีการพรรค์นั้นน่ะ ไม่ได้ผลหรอก เด็กที่อยู่ในท้องนั้นอาจจะไม่ใช่ลูกของนายกรก็ได้ เขาพูดพร้อมกับยิ้มหยัน มองหล่อนอย่างดูแคลน ดังจะให้เป็นตัวแทนของน้องสาวที่เขาคิดจะเชือดให้ตายด้วยคำพูดชนิดนี้ มนทิตาถอนใจลึก พลางพยักหน้า ก็คงเหมือนเหมือนกับคุณ ที่อาจไม่ใช่ลูกของคุณพ่อคุณละมั้ง หล่อนตอบกลับออกไปอย่างสะใจ ดวงตาคู่นั้นลุกวาบขึ้นเป็นครั้งที่สอง คราวนี้ถ้าอยู่ใกล้กันอีกสักนิด เขาอาจจะยกมือขึ้นตบหล่อนสักฉาด พอๆกับที่หล่อนดึงปืนขึ้นมายิงกระบาลเขาสักนัดเป็นการสั่งสอนซึ่งกันและกันก็ได้ ชายร่างเตี้ยที่ยืนฟังอยู่นานค่อยขยับเข้ามาใกล้เมื่อเห็นบรรยากาศชักจะเลวลงอย่างรวดเร็ว คุณชนาเทพกรุณาใจเย็นๆเถอะครับ แล้วเขาก็หันมาทางหล่อน ผมว่าคุณหนูเป็นพี่สาวคุณน้ำใช่ไหมครับ ค่ะ หล่อนรับคำนิดเดียวโดยไม่ลืมปลายตามองผู้ชายตาดุที่ยืนเผชิญหน้าอยู่ไม่ไกลนัก มนทิตาไม่เคยคิดจะกลัวหรอก หมาบ้าพันนี้น่ะ นึกว่าใหญ่มาจากไหนหรือไง เรามาที่นี่เพื่อขอร้องให้คุณกรณ์กลับไปเรียนต่อ เขากำลังจะสอบนะครับ นี่ก็เทอมสุดท้ายแล้ว เราไม่อยากให้มีปัญหา ปัญหาน่ะ มันไม่ใช่ที่เด็กหรอกค่ะ ตอนนี้ฉันคิดว่าเป็นเพราะผู้ใหญ่โง่ๆบางประเภทที่หลงอำนาจตัวเองมากกว่า หล่อนแขวะเขาต่อเสียงเยียบเย็น ในตากลมโตวาวโรจน์มองสบตาดุกระด้างนั้นอย่างท้าทาย ถ้ากรอยากจะไปเรียนต่อ เขาก็คงไปของเขาเอง ไม่จำเป็นต้องรอให้ผู้ปกครองไปส่งอย่างเด็ก3 ขวบหรอกใช่ไหมคะ หล่อนถามออกไปชนิดเหวี่ยงแห ใครจะฟังใครจะรับก็ไม่ได้เกี่ยง เขาต้องกลับไปเรียนหนังสือ ยังไม่พร้อมจะรับผิดชอบเรื่องอะไรทั้งนั้น ชนาเทพตอบมาเสียงเข้ม ถ้าลองมีปัญญาที่จะมีลูกได้ก็ต้องรับผิดชอบได้ หล่อนแหวใส่ไม่ลดละ เคยได้ยินว่าอดตายไหม เขากัดฟันถามหล่อนเสียงขุ่น มนทิตาส่ายหน้า คนอย่างฉันไม่คิดจะอดตาย ไม่โง่อย่างคุณ ชายหนุ่มกระพริบตาหน้าเครียดตาวาวอย่างฉุนเฉียว ให้ตายเถอะ ไม่เคยเจอ ใช่แล้วผู้หญิงรอบตัวเขาอ่อนหวาน มีเสน่ห์ มีความรู้ มีการศึกษา ไม่ได้จ้องแต่จะหาเรื่องเหมือนผู้หญิงตรงนี้สักคน ไม่เคยคิดใช่ไหมว่าไอ้ไร่เล็กๆขนาดนั้นจะล่มลงง่ายๆ เขาเริ่มขู่ ยิ้มเครียด หล่อนมองหน้าเข้มๆ หล่อนมองหน้าเข้มๆนั้นอย่างครุ่นคิด ไม่คิดและพร้อมจะสู้ทุกวิธีทางด้วย หล่อนตอบด้วยน้ำเสียงเดียว คุณหนู คนร่างเตี้ยขัดขึ้นกลางคัน ยังไงก็ขอให้ช่วยเกลี้ยกล่อมคุณกรณ์ให้กลับไปสอบเถอะครับ อีกเทอมเดียวเท่านั้น มันจะเสียทั้งเวลา เสียอนาคตไปอีก เรื่องนั้นฉันจะคิดดูก่อนค่ะ แต่คุณกรณ์เธอคงเข้าใจ เขาอยู่บนบ้านใช่ไหม ชนาเทพถามตรงๆไม่คิดจะอ้อมค้อมต่อไป มนทิตายืนเงียบอยู่ชั่วครู่ก่อนจะขยับตัวไพล่มือไปด้านหลัง แล้วคุณคิดว่ายังไงล่ะคะ ถ้าเขาอยู่ ฉันจะขึ้นไปลากคอลงมา เขาพูดเสียงเข้มพลางขยับตัวเดินหน้า ในขณะที่อีกฝ่ายถอนไปตั้งหลัก ข้อหาบุกรุกนะคุณ นึกว่าคนอย่างฉันจะกลัวงั้นเหรอ เขาถลึงตาดุๆใส่หล่อน พลางย่างเท้าไล่ร่างบางไปเรื่อยจนถึงเชิงบันได มนทิตาหันหลังกลับวิ่งพรวดขึ้นไป 3-4 ก้าวอย่างรวดเร็ว พร้อมกับห้ามมาอีกครั้ง คราวนี้ทั้งชนาเทพและผู้ติดตามต้องชะงัก วัตถุที่อยู่ในมือหล่อนไม่เปิดโอกาสให้เขาและใครเสี่ยงได้อีกแล้ว อยู่ตรงนั้นแหละคุณ แล้วถอยหลังกลับไป ไม่งั้นจะไม่รับผิดชอบความปลอดภัย หล่อนพูดพลางกระดกปลายกระบอกปืนไล่ ร่างบางหย่อนสะโพกลงนั่งบนขั้นบันได ส่องปืนมาในท่าเตรียมพร้อม กริยานั้นทุกคนมองเห็น รู้ดีว่าหล่อนไม่ใช่มือสมัครเล่นแน่นอน ถ้ายังจะขึ้นมาอีก บอกตามตรงว่ายิง ชนาเทพมีความรู้สึกเหมือนถูกตบหน้า เขาก้าวสวนออกไปทันที เสียงกระสุนดังขึ้นเปรี้ยง กระสุนนัดนั้นเฉียดปลายๆ คนตัวเตี้ยตะครุบร่างเจ้านายที่ทำท่าโกรธจนหน้ามืดไว้อย่างรวดเร็ว อย่าครับ คุณชนาเทพ พูดกันดีๆดีกว่า เยหมาบ้านั่นมันขู่ ไม่ได้ยินเหรอ เขาหันมาตวาดลั่น ร่ำๆจะขึ้นไปปะทะกับหล่อน ขณะที่อีกฝ่ายนั่งเล็งปืนมาอย่างใจเย็น บอกเขาว่าถ้าอยากอยู่ควงสาวๆอีกนานๆ ให้ถอยไป ไม่งั้น นัดนี้ไม่แค่เฉียดแน่นอน หล่อนพูดผ่านอีกคนมายังเขา ตาเป็นประกายทั้งท้าทายและยั่วยวนอารมณ์ขุ่นมัวสุดขีดของเขาอย่างจงใจ ชนาเทพไม่เคยคิดว่าจะต้องมาหัวเสียกับผู้หญิงไกลปืนเที่ยงคนนี้เลยให้ตายสิ กลับไปนอนบ้านเธอไป ถ้ากรเขาอยากกลับเมื่อไหร่คงกลับ หล่อนว่า ชนาเทพถอนใจเฮือกอย่างขุ่นมัว ดวงตาของเขาหรี่ลงมองหล่อนอย่างหมายมั่น บอกนายกรด้วยก็แล้วกัน ถ้าเขาขืนดื้อดึง ฉันจะสั่งงดเบี้ยเลี้ยงของเขาทั้งหมด คิดว่ามีปัญญาอยู่ได้โดยไม่ง้อก็ตามใจ แล้วจะบอกให้ หล่อนยักคิ้วใส่เขาอย่างใจเย็น แต่ถ้าเขาทิ้งผู้หญิงใจง่ายคนนั้น ฉันจะให้เบี้ยเลี้ยงเขาเพิ่มเป็น2 เท่า แล้วจะหาอีหนูชั่วคราวให้ใหม่ ตอนไปอยู่เมืองนอก เลือกเอา คำพูดต่อมาของเขาเล่นเอามนทิตากระพริบตาอย่างฉุนเฉียว พร้อมกับปล่อยกระสุนนัดที่สองเฉียดเส้นผมสีดำสนิทนั้นไปเพียงนิดเดียว ออกไป ไอ้คนใจสกปรก หล่อนคำรามในลำคอพร้อมกับเตรียมกดไกยิงกระสุนอีกนัด คนตัวเตี้ยเห็นท่าไม่ดี รีบเรียกรถเข้ามาใกล้แล้วดึงร่างสูงตระหง่านนั้นดันกลับเข้าไปในรถอย่างรวดเร็ว กรยกมือขึ้นกุมขมับ เขาได้ยินทุกอย่างโดยตลอด มนทิตาไม่รู้จักชนาเทพเท่าเขา พี่ชายเขาไม่ยอมแพ้แค่นั้นแน่ ไร่มนสายธารจะต้องราบเป็นหน้ากลอง รวมทั้งมนทิตาด้วย เพราะหล่อนคิดประฝีมือกับชนาเทพ รายนั้นร้ายกาจมานานแล้ว อะไรที่ชนาเทพต้องการไม่มีใครกล้าขวาง เขาจะกวาดทิ้งแล้วข้ามไปอย่างไม่แยแส มนทิตาทำเช่นนี้ก็เท่ากับประกาศตัวเป็นศัตรูของเขา ซึ่งชนาเทพไม่รามือแน่ๆ ผมจะไปสอบครับ พี่มน แต่จะไม่ไปนอกจบแล้วจะหางานทำเลี้ยงน้ำที่นี่ เขาบอกมนทิตาเช่นนั้น มนทิตานิ่งเงียบหลับตา อนาคตแจ่มใสของกรดับวูบลงจริงๆนั่นแหละ ชีวิตนักธุรกิจชื่อดังที่มีฐานะแน่นหนาของพี่ชาย รับรองจะหายวับไปกับตา หากกรทำเช่นนั้นจริงๆ ร่างบางลุกขึ้นยืนก่อนจะเดินกลับไปกลับมาอย่างครุ่นคิด เรื่องนี้ควรจะมีทางออกที่ดีกว่านี้ เพียงแต่นายคนนั้นจะยอมรับน้ำให้น้องสาวหล่อนได้อยู่เคียงข้างเขา จนก่อนเรียนจบแล้วหอบหิ้วกันไปเมืองนอกโน่น มันเป็นอนาคตที่สวยงามจะตาย ถ้าคิดจะทำจริงๆ สำคัญแต่ทำยังไง นายคนนั้นมันถึงจะยอมรับความจริงข้อนี้ ข้อที่เด็กเขารักกัน และจะไม่ยอมพรากจากกัน ตัดเบี้ยเลี้ยงของนายกรโดยเด็ดขาด คุณสันติ คำสั่งนั้นผ่านเครื่องติดต่อภายในไปยังตัวทนายความที่ปรึกษาใหญ่ของบริษัท ผมว่ามันน่าจะมีทางอื่นนะครับ ผมเพียงแต่พยายามปลดปลิงที่เกาะตัวนายกรเท่านั้น อีกฝ่ายยืนยันมา หลานคุณชนาเทพอีกทั้งคนนะครับ เท่าที่ผมสืบดู เด็กน้ำคนนั้นไม่เคยเหลวไหล มีคุณกรอยู่คนเดียว คำบอกเล่าที่ผ่านมาทำชนาเทพนึกถึงใครอีกคนมากกว่า หน้าซีดๆของเจ้าหล่อนไม่ผิดกับน้องสาวเท่าไหร่ ยกเว้น ลูกตาคมฉายแววเอาจริงที่เด็ดเดี่ยวคู่นั้น ใครจะเชื่อว่าผู้หญิงคนนั้นเอาปืนขู่ไล่เขาออกจากบ้าน ขณะที่ผู้หญิงอีกนับสิบเปิดประตูบ้านคอยให้เขาเข้าไปหา ทำตามที่ผมสั่งเถอะคุณสันติ เรื่องอื่นไว้เป็นหน้าที่ผม ครับผม ทนายรับคำสั่ง กรเข้ามาสิ มนทิตาตะโกนเรียกเข้ามาพร้อมกับเปิดประตูรถกระบะตอนหน้าออก ร่างสูงโปร่งของเด็กหนุ่มก้าวขึ้นมานั่งพร้อมกับถอนใจเฮือก เป็นไงวันนี้ ครับ ทำได้ แต่มีปัญหานิดหน่อย อะไร พี่เทพปิดบัญชีผมแล้ว คำบอกเล่าของน้องชาย เล่นเอามนทิตาเงียบกริบไปชั่วครู่ ไม่เป็นไร พี่ขายของได้เยอะปีนี้ ผมไม่อยากรบกวนพี่มนแต่ พี่เข้าใจ น้ำมันก็น้องพี่ ไม่ต้องห่วง ให้ยืมก่อนทำงานเมื่อไหร่ค่อยใช้ หล่อนปลอบเขายิ้มยิ้ม ตารางสอบที่ผมได้มานี่แสดงว่าคุณกรณ์ไปสอบทุกวิชา ถ้าเป็นไปได้คงจบทัน ทั้งๆที่ไม่มีเงินน่ะเหรอ มีสิครับ มีคนเอาเงินเข้าบัญชีคุณกรณ์แล้วก้อนหนึ่ง พอจนกว่าจะเรียนจบ แม่พี่สาวจอมยุ่งนั่นน่ะสิ ผมไม่คิดว่าผู้หญิงคนนั้นจะยอมปล่อยให้ทั้งคุณกรณ์และน้องสาวลำบากแน่ ดี ปล่อยไป จะดูซิว่าจะเก่งกันไปขนาดไหน ชนะเทพก็ตัดสายทันที ร่างสูงเปรียวแข็งแรงในชุดกางเกงสปอร์ตตามสบายโดดลงจากรถเก๋งส่วนตัวที่ขับมาเองวันนี้ เขาทอดสายตาไปรอบๆบริเวณบ้านอีกครั้ง ก่อนจะสาวเท้าตรงขึ้นไปยังบันไดไม้ที่แข็งแรงไม่แพ้ปูนนั่น น้ำพาร่างของคนท้อง4 เดือนเดินออกมาจากครัวพร้อมกับชามข้าวในมือ หล่อนสะดุดกึกเมื่อเห็นคนที่เดินเลี้ยวเข้ามาจากระเบียงบ้าน แล้วชามในมือหลุดลงไปกระจายเต็มพื้นที่เมื่อเห็นหน้าของเขาถนัด ชนาเทพมองหน้าเด็กผู้หญิงที่ได้ชื่อว่าเป็นน้องสะใภ้อย่างพิจารณา ถ้าจะพูดกันโดยไม่อคติ น้องชายของเขาพอใช้ เพราะเด็กสาวตรงหน้าดูสะอาดหมดจดบอบบางเหมือนตุ๊กตาเนื้อดี ดวงตากลมโตในกรอบหน้าเรียวๆนั้นเพ่งมองเขาไม่กระพริบ ชนาเทพมองนิดเดียวก็รู้ว่าหล่อนกำลังสั่นไปทั้งตัว พี่สาวเราไปไหนเสียล่ะ ไปสวนค่ะ แล้วเมื่อไหร่กลับ คะ เดี๋ยวคงกลับค่ะ เพราะพี่มนจะต้องกลับมาทานข้าวเที่ยงทุกวัน งั้น ชนาเทพหลุบเปลือกตาลงซ่อนประกายบางอย่างขณะชำเลืองไปรอบบ้านด้วยหางตา แล้วนายกร ไปดูเกรดค่ะ เดี๋ยวคงกลับเหมือนกัน งั้นฉันขอกระดาษสักแผ่นสิ ค่ะ ได้ น้ำเดินเลี่ยงเศษกระเบื้องและอาหารที่กระจายเต็มพื้นไปดึงกระดาษจดโน้ตมาส่งให้เขา ชนาเทพรับไปเขียนขณะที่หล่อนหันไปเก็บกวาดโกยเศษอาหารให้เรียบร้อย จบตอนที่ 1